มาแก ผัดถั่วใส่ไข่เออราดข้าวเลิศข้าวน้อยหนึ่งกล่อง มาแกเมนูนี้ก็คือเลิศนะ เมนูนี้คือเลิศ ลูกค้าก็แบบน่าจะแบบ ไม่รู้จะกินอะไรแล้วเนาะกินผัดถั่วใส่ไข่เออก็ดีฉันจะได้ไม่ต้องแบบทำอะไรให้มันเว่นเวอร์ให้มันแบบอันนี้มากเกินไปเนาะ ในช่วงเวลาเร่งด่วนมันก็โอเคแหละเมนูนี้ ก็ถือว่าเลิศ ก็ใส่อันนี้ไปก่อนแก น้ำมันน้ำมันหมู เออผัดถั่วใส่ไข่ก็คือง่ายมาก ใครทำไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ใครทำไม่เป็นเมนูนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ เช็ดทำความสะอาดให้ดีเนาะเดี๋ยวมอตอออกมามอตอจะวีน ก็ใส่ไข่ลงไปก่อนแกอันดับแรกเนาะ เพราะว่าถั่วเถอะก็มันก็สุกไม่ยากหรอกถั่วมันสุกไม่ยากอยู่แล้ว ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง แล้วก็ยีไข่ ยีไข่ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมไปนิดหน่อยแก พอหอมๆใส่กระเทียมไปนิดหน่อย แล้วก็ผัด ให้เข้ากัน ผัดให้หอมนะ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลงไปแก ใส่ถั่วลงไปเลิศๆถั่วนี่ก็คือคั่วเองนะคั่วเองแบบว่าใหม่ๆเลยนะใหม่ๆสดๆถั่วถั่วที่ร้านฉันก็คือจะคั่วเองเนาะไม่ได้ไปซื้อถั่วที่แบบเป็นอันนั้นเนาะคั่วเองอะไรเอง เสร็จแล้วก็ใส่ซอสมอตอไปนิดนึงแก ผัดถั่วใส่ไข่นี่ก็จะออกหวานๆนิดนึงเนาะใส่มอใส่ซอสมอตอไปนิดนึง เพิ่มรสชาตินางหน่อยอุ้ย เพิ่มรสชาตินางหน่อยแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันเลยแกเออเลิศ น่ากินมาก ผัดให้นางเข้าๆกันหน่อย ประมาณนี้แก ไปแกเอาไปเสิร์ฟเลย มาแกเสิร์ฟเลย ข้าวน้อย ราดข้าวเลิศเลิศ ข้าวน้อยพอแล้วใช่ไหมเออ น่ากินแก น่ากินมากเลยนะฉันบอกเลยเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายๆสำหรับในเวลาที่เร่งรีบเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะแล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึงโรยพริกไทยนิดนึงเนาะเลิศเออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะแกเลิศแล้วเจอกันแกเอาให้ลูกค้า enjoy กัน เลิศ ไปละแกเจอกันแก